สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวเด่นในรอบเดือนที่เกิดขึ้นในจังหวัดบึงกาฬประจำเดือนมีนาคม 2557 ซึ่งมีข่าวที่น่าสนใจมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยครับ มาเริ่มกันเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกา ณ หอประชุมโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตอำนวยศิลป์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ นายเทวัญ สันนิกร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในพิธีเปิดงานรวมพลัง วันสตรีสากลจังหวัดบึงกาฬประจำปี 2557 โดยมีนางแว่นฟ้าทองศรี ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดบึงกาฬเป็นผู้กล่าวรายงาน สำหรับการจัดงานในครั้งนี้มีสตรีจังหวัดบึงกาฬจาก 8 อำเภอประมาณ 2,000 คนมาร่วมงาน และเดินรณรงค์แสดงพลังของสตรีจังหวัดบึงกาฬให้ทุกคนได้เห็นถึงพลังและศักยภาพของสตรีจังหวัดบึงกาฬซึ่งไม่แพ้สตรีอื่นใดในโลก พร้อมกันนี้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬได้มอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับสตรีที่ทำคุณประโยชน์ให้กับท้องถิ่นในด้านต่างๆจำนวน 25 คน ไปติดตามกันต่อกับจังหวัดบึงกาฬจัดกิจกรรมสร้างสายใยรักแห่งครอบครัว เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2557 เวลา 14 นาฬิกา ณ วัดอาหงศิลาวาส ตำบลไคศรี อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ นายธวัชชัย ลักขนาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการค่ายสานสายใยรักครอบครัวอบอุ่นรัก โดยการร่วมมือของหน่วยงานสถาบันการเงินชุมชนต้นแบบบุงคล้า ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งมีเด็กเยาวชนและผู้ปกครองจำนวน 60 ครอบครัวจากพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอเซกา อำเภอโซ่พิสัย และอำเภอบุงคล้าเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก ความผูกพัน และแสดงความคิดเห็นของสมาชิกในครอบครัว และหวังให้ครอบครัวที่เข้าร่วมกิจกรรม เป็นต้นแบบครอบครัวอบอุ่น จังหวัดบึงกาฬจัดงานวันท้องถิ่นไทย เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกา ณ หอประชุมเทศบาลตำบลโคกก่อง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ นายเทวัญ สันนิกร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกสภาข้าราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่นในจังหวัดบึงกาฬ ได้จัดพิธีถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสการจัดงานวันท้องถิ่นไทย ประจำปี 2557 เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ แห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระปิยมหาราชเจ้า ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ที่ได้กำเนิดวันท้องถิ่นไทย พร้อมกันนี้ยังได้มีการจัดนิทรรศการแสดงผลงานของอบต.ที่ได้มีการบริหารการทำงานจนสามารถเห็นผลเป็นรูปธรรม อันนำมาสู่ความเป็นอยู่ที่ดีและคุณภาพที่ดีของคนในท้องถิ่น ต่อกันที่จังหวัดบึงกาฬออกหน่วยแพทย์พอสวเคลื่อนที่ เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกา ณ โรงเรียนบ้านห้วยก้านเหลือง ตำบลปากคาด อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ นายชลธร ผาโคตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในการออกหน่วยแพทย์พอสวเคลื่อนที่ โดยสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ ร่วมกับโรงพยาบาลปากคาด ได้ให้บริการประชาชนในพื้นที่อำเภอปากคาด มีประชาชนมารับบริการเป็นจำนวนมาก กิจกรรมให้บริการประกอบด้วย ด้านการรักษาพยาบาล การส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค บริการด้านทันตกรรม บริการแพทย์แผนไทย ตลอดจนชี้แจงข้อมูลข่าวสาร รณรงค์ให้ความรู้ต่างๆ แก่ประชาชน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพให้แก่กลุ่มเสี่ยงด้วย ไปติดตามกันต่อกับกิจกรรมการประชาสัมพันธ์ การจัดงานวันสถาปนาจังหวัดบึงกาฬครบรอบ 3 ปี เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2557 เวลา 15:30 น.ณ ห้องส่งสถานีโทรทัศน์ช่อง 11 ขอนแก่น นายชลธร ผาโคตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจำนวน 4 หน่วยงานประกอบด้วย พาณิชย์จังหวัดบึงกาฬ วัฒนธรรมจังหวัดบึงกาฬ พัฒนาการจังหวัดบึงกาฬ และผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬ ร่วมออกอากาศรายการสด รายการเวทีชุมชน เพื่อเป็นการเผยแพร่กิจกรรมต่างๆ ที่จังหวัดบึงกาฬได้จัดขึ้นในงานวันสถาปนาเมือง ระหว่างวันที่ 21-27 มีนาคม 2557 และเป็นการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนมาเที่ยวชมงานวันสถาปนาจังหวัดบึงกาฬครบรอบ 3 ปี ไปติดตามกันต่อกับพิธีเปิดงานวันสถาปนาจังหวัดบึงกาฬครบรอบ 3 ปี เมื่อวันศุกร์ที่ 21 มีนาคม 2557 เวลา 18 นาฬิกา ณ ถนนริมแม่น้ำโขง ข้างโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตอำนวยศิลป์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ นายชลธร ผาโคตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันสถาปนาเมืองครบรอบ 3 ปีของจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งมีตัวแทนจากประเทศเพื่อนบ้าน สปป.ลาว ประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามมาร่วมงาน และได้นำการแสดงประจำชาติของแต่ละประเทศมาร่วมเฉลิมฉลองงานสถาปนาเมืองในครั้งนี้ด้วย ถือเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดี และมีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบึงกาฬมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง นอกจากนี้เหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์วรุณวรรณ ผาโคตร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬ ได้จัดการประกวดการแต่งกายย้อนยุคในงานครบรอบ 3 ปี วันสถาปนาจังหวัดบึงกาฬ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของคนไทย ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ที่มาร่วมงานและแขกผู้มีเกียรติ ทั้งจากสปป.ลาวและประเทศเวียดนามที่มาร่วมงานในครั้งนี้ เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่จังหวัด และสีสันให้กับงานวันสถาปนาเมืองบึงกาฬได้เป็นอย่างดี นายชลธร ผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดงานเครือข่ายเข้มข้นสหกรณ์ไทยเข้มแข็งประจำปีงบประมาณ 2557 ณ ถนนริมแม่น้ำโขงข้างโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตอำนวยศิลป์อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬโดยมีพิธีการมอบเงินทุนให้กับกลุ่มสหกรณ์ในจังหวัดบึงกาฬและมีเครือข่ายลูกค้าสหกรณ์ในจังหวัดบึงกาฬมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆมากมายประกอบด้วยนิทรรศการเครือข่ายเข้มข้นสหกรณ์ไทยเข้มแข็งการเสวนาเครือข่ายเข้มข้นสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬเข้มแข็งกิจกรรมสาธิตการผลิตสินค้าสหกรณ์กิจกรรมการแสดงศิลปวัฒนธรรมการจำหน่ายสินค้าจากกลุ่มสมาชิกสหกรณ์ทั่วทุกภาคของประเทศการแสดงดนตรีคอนเสิร์ตและกิจกรรมการส่งเสริมการขายสินค้าเป็นต้น เวลา 20 นาฬิกานายชลธร ผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมโอท็อปบึงกาฬเปิดประตูสู่อาเซียนณถนนริมแม่น้ำโขงเทศบาลบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ได้นำสุดยอดโอท็อปในจังหวัดบึงกาฬและสินค้าโอท็อปทั่วประเทศมาออกบูธจำหน่ายและแสดงสินค้านอกจากนี้แล้วยังมีสินค้าจากประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวนำสินค้ามาจำหน่ายซึ่งเป็นสินค้าขึ้นชื่อของสปป.ลาวเช่นน้ำสกัดจากมะขามป้อมผ้าถุงที่เป็นเอกลักษณ์ของสปป.ลาวถักทอด้วยมือและประเทศเวียดนามได้นำสินค้าทางการเกษตรที่ขึ้นชื่อมาวางจำหน่ายซึ่งทั้งสองประเทศที่นำสินค้ามาแสดง ก็ได้รับความสนใจจากผู้ที่มาเที่ยวงานเป็นอย่างมาก ไปติดตามกันต่อกับการจัดกีฬาสองฝั่งโขงเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2557 เวลา 16 นาฬิกา ณ หาดทรายริมแม่น้ำโขงเทศบาลบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ นายจินดาเดชพิมลผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยภาค 3 เป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันมหกรรมกีฬาสองฝั่งโขงบึงกาฬบริคำไซโดยมีนายมนัส มะศรีผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดงาน การจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬาสองฝั่งโขงครบรอบ 3 ปีวันสถาปนาจังหวัดบึงกาฬมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดบึงกาฬและเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนสองฝั่งโขงไทยลาว ซึ่งภายในงานมีการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน 3 ชนิดกีฬาได้แก่ชักเขย่อวิ่งผลัดกระสอบวิ่ง3ขาและกีฬาชายหาด 4 ชนิดกีฬาได้แก่เปตองวอลเลย์บอลชายหาดฟุตซอลชายหาดและตะกร้อชายหาด โดยมีนักกีฬาจากฝั่งไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเข้าร่วมการแข่งขันอย่างสนุกสนานท่ามกลางบรรยากาศแห่งมิตรภาพ ติดตามกันต่อกับการจัดพิธีวางศิลาฤกษ์พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และพิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงปู่ทองพูน เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2557 เวลา 9:30 น.นายชโลธร ผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเดินทางไปเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ณ บริเวณด้านหน้าอาคารศูนย์ราชการจังหวัดบึงกาฬบ้านท่าไคร้ตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ สำหรับวัตถุประสงค์ของการก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เพื่อเป็นที่สักการะเป็นศูนย์รวมจิตใจในการสร้างความรักความสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนบึงกาฬและเป็นการเทิดพระเกียรติและแสดงถึงความกตัญญูสำนึกและระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ซึ่งวันนี้เป็นวันก่อตั้งจังหวัดบึงกาฬและถือเป็นการสานสัมพันธ์จังหวัดบึงกาฬครบรอบ 3 ปีเต็ม นอกจากนี้แล้วในช่วงเย็นวันเดียวกัน มีพิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงปู่ทองพูนสิริกาโมซึ่งจัดสร้างเป็นเหรียญที่ระลึกในการก่อสร้างศาลากลางจังหวัดบึงกาฬ โดยหลวงปู่เดินทางมาอธิษฐานจิตด้วยตนเองพร้อมด้วยพระเกจิอาจารย์ที่พี่น้องประชาชนให้ความเคารพนับถือร่วมในพิธีด้วยและมีพุทธศาสนิกชนทั่วไปหลั่งไหลเข้ามาร่วมพิธีพุทธาภิเษกกันอย่างมากมาย ไปติดตามกันต่อกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 เดินทางตรวจเส้นทางลำเลียงไม้พยุงยาบ้าตามแนวชายแดนริมแม่น้ำโขง เมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2557 เวลา 13 นาฬิกา พลตำรวจโทอนุชัยเล็กบำรุงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยม ให้กำลังใจตำรวจในบังคับบัญชาและอาสาสมัครตำรวจบ้านที่จังหวัดบึงกาฬที่ออกปฏิบัติงานกวาดล้างอาชญากรรมก่อนการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาได้ผลงานที่ดีในช่วงระหว่างวันที่ 10-24 มีนาคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นได้เดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรบุงคล้าเพื่อรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์การลักลอบขนไม้พยุงไปขายยังต่างประเทศตามแนวชายแดนริมแม่น้ำโขงและการนำเข้ายาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านทั้งกัญชาและยาบ้าเข้ามาในประเทศ ซึ่งพลตำรวจตรีชัยพร พนิษฐ์อัตราผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬได้รายงานว่าตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬได้มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นทั้งตชด244ทหารพรานตำรวจน้ำนรข.ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าปราบปรามจับกุมผู้กระทำความผิดกฎหมายทั้งลักลอบตัดไม้พยุงในป่าสงวนที่สาธารณะตามบริเวณวัดการสกัดกั้นการลำเลียงขนไม้พยุงส่งริมน้ำโขงขายต่างประเทศและการตรวจจับลักลอบนำเข้ายาเสพติดทั้งกัญชาและยาบ้า ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ได้กล่าวชื่นชมการบูรณาการการทำงานได้ดีมากทำให้มีผลงานการจับกุมที่ดีเยี่ยม ซึ่งไม่เคยเห็นที่ไหนบูรณาการการทำงานได้ดีเช่นนี้มาก่อน ต่อมาพลตำรวจโทอนุชัยเล็กบำรุง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ได้เดินทางไปดูจุดที่เป็นเส้นทางลำเลียงไม้พยุงลงริมน้ำโขงเพื่อส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ที่ริมฝั่งโขงบ้านหาดแห่หมู่ที่ 3 ตำบลโคกกว้างอำเภอบุงคล้าและที่ริมฝั่งโขงบ้านกลางหมู่ 8 ตำบลชัยพรอำเภอเมืองบึงกาฬซึ่งทั้งสองจุดมีการลำเลียงขนไม้พยุงข้ามแม่น้ำโขงแทบทุกวัน จุดสุดท้ายที่ริมข้างถนนทางหลวง 212 บึงกาฬบ้านแพงเกี่ยวกับเรื่องนี้พลตำรวจโทอนุชัยได้กำชับผู้ใต้บังคับบัญชาอย่าได้ไปยุ่งเกี่ยวหรือว่ามีผลประโยชน์กับแก๊งค้ากัญชายาบ้าไม้พยุงเป็นเด็ดขาดและให้เร่งรัดเคร่งครัดจับกุมดำเนินคดีผู้ที่กระทำความผิดเกี่ยวกับคดีเหล่านี้อย่างตรงไปตรงมาด้วย ไปติดตามกันต่อกับการจัดงานวันสตรีสากลและการประชุมสมัชชาสตรีจังหวัดบึงกาฬประจำปี 2557 เมื่อวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 2557 เวลา 8 นาฬิกา นายธวัชชัยรักขนาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันสตรีสากลและการประชุมสมัชชาสตรีจังหวัดบึงกาฬประจำปี 2557 ณ ห้องประชุมสิริธารา โรงแรมเดอะวัน อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ โดยมีนางสุจิตราพินดวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และหัวหน้าส่วนราชการตลอดจนผู้เข้าร่วมงานทุกคนในการต้อนรับ การจัดการวันสตรีสากลและการประชุมสมัชชาสตรีจังหวัดบึงกาฬครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อรับฟังมุมมองข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะ แนวทางของคนทำงานด้านสตรี และติดตามความก้าวหน้าในการทำงานด้านสตรีของจังหวัด ตลอดจนส่งเสริมความเสมอภาคชายหญิง มุ่งเน้นให้สถาบันครอบครัวเข้มแข็ง กลไกศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน ได้ส่งเสริม และประสานให้ภาคีการพัฒนา ได้ตระหนักถึงโอกาสผลกระทบอย่างเป็นธรรมของหญิงและชาย และมีกลุ่มเป้าหมายหลักคือ ผู้แทนจากภาครัฐภาคเอกชน ภาคประชาสังคม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัด ศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน สภาเด็กเยาวชน และประชาชนรวม 60 คน ซึ่งมีกิจกรรมประกอบด้วยนิทรรศการ เวทีเสวนา และการแบ่งกลุ่มและลงความคิดเห็น ไปติดตามกันต่อกับสรุปผลการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดบึงกาฬ นายชัชวาลสุขล่า ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบึงกาฬ แจ้งผลการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดบึงกาฬอย่างไม่เป็นทางการดังนี้ จังหวัดบึงกาฬมีหน่วยเลือกตั้งจำนวน 638 หน่วยเลือกตั้ง จำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง 32,777 คน มีผู้มาใช้สิทธิ์ 167,628 คน คิดเป็น 55.36% ผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดบึงกาฬได้คะแนนอันดับหนึ่งคือนายณัฐพลเนื่องชมพูได้คะแนน 18,412 คะแนน อันดับ 2 นายบุญมาพันดวง ได้คะแนน 62,087 คะแนน อันดับ 3 นายวิทยา มุติมนตรี ได้คะแนน 11,667 คะแนน อันดับ 4 นางกัญญาแต้เจริญวิริยกุลได้คะแนน 9,992 คะแนน อันดับ 5 นายอัคเนแถวบุญตา ได้คะแนน 4,208 คะแนน ไปปิดท้ายสรุปข่าวเด่นในรอบเดือนมีนาคม 2557 กับการจัดพิธีถวายราชสักการะสดุดี พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 เนื่องในวันที่ระลึกมหาเจษฎาราชเจ้า และการจัดงานวันข้าราชการพลเรือนประจำปี 2557 เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกา นายเทวันสันนิกร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ พร้อมด้วยข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน ประชาชน และนักเรียนนักศึกษาชาวจังหวัดบึงกาฬ ร่วมประกอบพิธีถวายราชสักการะสดุดี พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 เนื่องในวันที่ระลึกมหาเจษฎาราชเจ้า และจัดงานวันข้าราชการพลเรือน ประจำปี 2557 ณ หอประชุมโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตอำนวยศิลป์ โดยมีพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ จุดธูปเทียน เครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พร้อมกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ เป็นวันระลึกถึงวันคล้ายวันพระราชสมภพของรัชกาลที่ 3 ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ในการทำนุบำรุงบ้านเมือง ทางด้านการศาสนา การศึกษา และอีกมากมายที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ อีกทั้งพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ซึ่งเรียกว่าเงินถุงแดงทำให้ประเทศไทยสามารถรักษาเอกราชได้จนถึงทุกวันนี้ ในโอกาสนี้จังหวัดบึงกาฬได้จัดงานวันข้าราชการพลเรือนพร้อมกันด้วย ซึ่งในปีนี้ทางสำนักนายกรัฐมนตรีให้แต่ละจังหวัดจัดพิธีมอบครุฑทองคำและประกาศเกียรติบัตรขึ้นเอง ซึ่งจังหวัดบึงกาฬได้มอบครุฑทองคำและประกาศเกียรติบัตรให้ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการดีเด่นของจังหวัดจำนวน 2 คน คือ นายจรุนรัตน์ ส่งศรีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬและนายดอกดินต้อมทอง พัฒนาการอำเภอพรเจริญ และมอบประกาศเกียรติบัตรแก่ข้าราชการที่มีผลงานดีเด่นระดับจังหวัดจำนวน 5 คน คือนางกัสมาป้องกัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าไร่โนนม่วง นายอาคมวงปรีดี ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพเซกา นางสาวธัญรัตน์แสนภูวา นักวิเคราะห์ผังเมืองชำนาญการ นางกุลธีราศรีสุราช นักวิชาการคลังชำนาญการ และนางไกรสรจุนโยธา พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ แล้วกลับมาพบกับสรุปข่าวเด่นได้ใหม่ในเดือนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ